สวัสดีอย่างเป็นทางการกับ IceStyle Channel นะครับผม อันนี้เป็นคลิปแรกเลยที่ผมจะมาทำคอนเทนต์ใหม่นะ ก็คือรีวิวหรือแนะนำ deck โปเกมอนนะครับผม ก็ตามที่ผมได้พูดในคลิปเปิดบล็อก หมีต่อเนื่องอะฮะ ว่าผมจะทำคอนเทนต์รีวิว deck เนาะ ก็วันนี้ก็ได้มาทำแล้ว โอเค แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะเริ่มจากมาดูกันว่าใน 60 ใบของ deck adp เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ ของผมเองนะ อันนี้คือส่วนตัวผมนะ เริ่มจากโปเกมอนนะครับก็จะมี adp gx 2 ใบ ซาเชียน V 3 ใบ กิลการ์ด V 1 ใบ เอ็มเพลท V 1 ใบ วาตะชิรกะ V 1 ใบ โคแบ็ก V 1 ใบ เดเดเนะ GX 2 ใบครับ แล้วก็คูชีส GX 1 ใบ มิว 1 ใบครับผม โอเค อันนี้ส่วนโปเกมอนเนาะ ต่อไป ของพลังงานบ้างก็จะมีพลังงานพื้นฐานธาตุน้ำ3ใบ แล้วก็พลังงานพื้นฐานธาตุเหล็ก 8 ใบนะครับ รวมกันเป็น 11 ใบ ต่อไปไอเทมก็จะมีควิกบอล4ใบ พรีเชียสบอล3ใบ ส่งต่อพลังงาน 1 ใบ สลับการ์ดพลังงาน 3 ใบ แคชแฮมเมอร์ 3 ใบ เมทัลซอเซอร์ 4 ใบ เกตแคชเชอร์ 1 ใบ เชือกหลบหนี 1 ใบ แตรเสียงสะท้อน 2 ใบ สับเปลี่ยนโปเกมอน 3 ใบ ลูกโป่ง 2 ใบ แล้วก็เกลียวพายุ 1 ใบครับผม ต่อไป support ครับ จะมีแค่นี้เท่านั้นเองคือ 4 ใบงานวิจัยศาสตราจารย์ครับ แล้วก็ คำสั่งบอส 4 ใบครับผม อันนี้คือทั้งหมด 60 ใบใน deck adp ของผมนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นคร่าวๆกันเลยว่า deck นี้เล่นยังไงครับ โอเคครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck adp กันนะครับผม โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะพยายามเล่นที่หลังใน turn แรกนะครับผม เพื่อเราที่จะสามารถใช้ support ได้ แล้วก็กดใช้ท่าโจมตีได้นะครับผม โดยเริ่มแรกเนี่ยเราจะติดการ์ดจี้น้ำนะครับจากมือที่ adp นะครับผม และ ใช้ การ์ด support ที่เป็นการทิ้ง ไม่ว่าจะเป็น support หรือไอเทมหรือโปเกมอนอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นควิกบอลอะไรอย่างนี้ หรือโคแบ็กหรือดีเนหรือ งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับ 4 ใบนี้อะไรอย่างนี้ เพื่อเราจะหาการ์ด key 2 อันนี้นะครับผม อันนี้คือเราต้องมีให้ได้ 2 ใบนี้ เพื่อที่เราจะสามารถ combo ติด ที่จะใช้ท่าโจมตี gx ของ adp ได้ใน turn นี้นะครับผมเราจะวิธีหายังไงนะครับผม ถ้าหากว่ามีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็ถือว่ามือป๊อกครับ อันนี้คือโชคให้คุณแล้ว คุณต้องทำการ GX แล้วแหละอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าหากว่ามันของยังไม่มา เราก็ยังมีการ์ด4ใบนี้ครับในการเติมมือในการทิ้งและจั่วใหม่เพื่อหาของเพื่อหา2ใบนี้นะครับผม โดยเราแน่นอนว่าเราจะต้องมีจี้ทำยังไงก็ได้ให้มีจี้เหล็กในหลุมเราอะสักใบถึง2ใบนะครับผมก็คือใช้การ์ดพวกนี้แหละ4ใบนี้แหละ สมมติว่าเราใช้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บไปใช้ทั้งหมดทุก stream นะทั้งการ์ดใช้แบบทุกอย่างละ เราก็ได้มาละอะไรอย่างนี้เราก็จะใช้เมทัลซอเซอร์นะครับผม เอาดึงจี้เหล็กจากหลุมนะครับมาติดโปเกมอนเหล็กบน bench นะครับผมลืมบอกต้องมีโปเกมอนเหล็กบน bench อย่างน้อย1ตัวนะครับผมเพื่อใช้เมทัลซอเซอร์นะ ไม่งั้นเราจะใช้เขาไม่ได้ โอ้ยแสงไฟนี่นะ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้อีกการ์ดอีกใบหนึ่งสลับการ์ดพลังงาน ก็สลับการ์ดจี้เหล็กนะครับไปให้ adp ปึ๊บเท่านี้เราก็จะสามารถใช้ท่า GX ของเขาได้แล้ว ซึ่งท่า GX ของเขาเนี่ยทำให้พลังโจมตีของทั้งเกมของเราเนี่ยทุกตัวเลยเพิ่มขึ้น30แล้วถ้าเราฆ่าเขาได้เราทำให้เขาหมดสภาพได้ เราก็จะได้การ์ดรางวัลหรือไพ่เพิ่มขึ้นอีก1ใบ การ์ดเพิ่มนี้มันเยี่ยมจริงๆ เท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วสำหรับ combo ของ adp ใน turn แรกนะครับ คราวนี้มายังไม่จบครับเราสามารถ ใน turn นี้นะครับเราเล่นที่หลังใช่ไหมสามารถใช้นี้ค้อน แคชแฮมเมอร์ นะครับผม ในการทำให้เขาเล่นช้าลงไปอีกเพราะว่า เขาก็ต้อง เสียการ์ดจี้ที่ติดโปเกมอนของเขาไปใน turn แรกของเขาไปใช่ไหมถ้าเราทอยด้วยหัวนะวงเล็บ <laughs> ก็ต้องใช้โดนนิดหน่อยนะแต่เราสามารถขัดเขาได้นะครับผมก็เลยเนี่ยผมให้ผลที่ผมใส่เข้ามาทำให้เขาเล่นช้าลงนะครับ คราวนี้พอเราทำการ GX ไปแล้วใช่ไหมครับผม เขาเล่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วกลับมาหา turn ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะ ใส่การ์ด Energy ให้ adp อีกใบหนึ่งจะเป็นธาตุอะไรก็ได้จะเป็นเหล็กหรือน้ำก็ได้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะทำการบอสฮะ ที่เราใส่4ใบเพื่อให้เขาขึ้นมือมานะครับผมเพื่อเราจะได้ดึง ตัวเดเดเนะหรือโคแบกของเขาของฝั่งตรงข้ามนะ มาให้เรา ตี เพราะตอนนี้ adp ตี180ใช่ไหม แล้วเลือดโคแบ็กกับเดเดเนะเนี่ยมัน180 160อย่างเงี้ยหมดสภาพแน่นอน เราก็เรียกเขาเรียกพวกนั้นอะมาตีแหละสมมติว่าอันนี้เป็นฝั่งเขานะก็เรียกมาปุ๊บแล้วก็ตุ้มไป อันนี้จะได้2ไพ่แต่ด้วยเราใช้ GX แล้วก็จะเป็น3ไพ่คราวนี้จาก6ไพ่เราก็จะเหลือแค่3ไพ่เท่านั้น ใกล้ชนะละคราวนี้ พอยังไม่จบพอ adp ได้ตีปุ๊บเราก็สามารถเติมจี้จาก deck อะไรก็ได้ที่เป็น basic ติดที่โปเกมอนตามชอบแล้วก็มีตัวตีเพิ่มอีกใบหนึ่งละคราวนี้ถ้า adp หมดสภาพเราก็ยังมีตัวหลังที่เอาไว้คอยตีอยู่ adp คราวนี้ adp จะตายหมดสภาพหรือเปล่าก็แล้วแต่จะ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้เราไพ่นำแล้วสมมติว่า adp หมดสภาพปุ๊บก็กลับมาฝั่งเราอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ ไม่ต้องคิดเยอะเลยฮะเหมือนเดิม step เดิมเลยก็คือบอสถ้าใบนี้ขึ้นมานะ แต่ นอกจากบอสแล้วเนี่ยก็ยังมีการ์ดอื่นๆอีก Great Catcher อย่างนี้ก็สามารถเรียกเดเดเนะของฝั่งตรงข้ามจาก bench ขึ้นมาได้โดยทิ้งการ์ดบนมือ2ใบ แล้วเราก็ตีก็ได้3ไพ่ก็คือจบเกม ได้เหมือนกันนะครับผมหรือถ้าหากว่าเราไม่มีอันนี้ แล้วโปเกมอน bench ของเขาไม่มีแบบ เลือดน้อยๆเลยอะที่เราตี260แล้วแบบไม่ตายสักตัวเลยอะไรเงี้ย เราก็ยังมีการ์ดใบนี้ครับแตรเสียงสะท้อนนะผมการ์ดใบนี้นะครับมันบอกว่าเลือกการ์ดโปเกมอนพื้นฐาน1ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายตรงข้ามวางบน bench ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม ก็คือ สมมติว่า turn ที่แล้วเราเรียกอันนี้ของเขาของฝ่ายตรงข้ามมาตบใช่ไหมตายไปใช่ไหมแล้วก็ใช้แตรตึ๊บเอาอันนี้ของเขาของฝ่ายตรงข้ามอ่ะ วางที่ bench ของเขานะแล้วก็เราก็ใช้บอส เรียกตัวเดิมอ่ะมาตีปึ้งก็ได้อีก3ไพ่ก็ครบ6ไพ่แล้วเราก็ชนะ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือ perfect hand แล้วก็แบบเขาเรียกว่า บอร์ด perfect มือ perfect ด้วยอะไรนะฮะอันนี้ก็วงเล็บไปก่อนนะว่ามันอาจจะไม่ได้มันไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ทุกครั้งที่เล่น นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า ดวงคุณในตอนนั้นน่ะ มากแค่ไหนได้ทำบุญตอนเช้ามาหรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้ส่วนการ์ดอื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้พูดถึงอย่างพวกนี้นะฮะที่ผมไม่ได้พูดนะฮะก็แล้วแต่สถานการณ์เลยว่าณตอนนั้นนะเราเจออะไรอยู่นะครับผมถ้าเจอจูนิเปอร์ก็ใช้ตัวนี้ถ้าเจอหมีต่อเนื่องก็ใช้นี้กัน bench ซะหน่อยนะ หรือถ้าเจอ deck ไฟก็ใช้ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันฮะหรือ บอสไม่ขึ้นจริงๆเราก็ใช้วัตตะวาง bench แล้วเอาบอสที่เราใช้ใน turn ที่แล้วกลับมาใช้ได้อีกก็ได้ ก็ประมาณนี้ครับวิธีการเล่นของ adp ก็ที่จริงก็ไม่ยากนะครับแต่ว่าต้องใช้ ความเขาเรียกว่าอะไรอะ รู้ว่า deck ของเรามีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้รู้การ์ดใน deck ทั้งหมดของเราประมาณนี้ครับที่จริงมันเล่นไม่ยากนะครับอาจจะต้อง ฝึกเล่นนิดหน่อยแค่นั้นเอง ทุก deck เลยฮะไม่ใช่แค่ deck นี้หรอกเนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ deck adp ของผมนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับที่เข้ามาดูแล้วแบบเฮ้ยอยากเล่นบ้าง adp อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้อง list ตามผมแบบเป๊ะๆนะฮะก็ สามารถเอาไปปรับได้เพิ่มใบนั้นลดใบนี้เพิ่มมอนอันนั้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นสไตล์ของตัวเองได้เลยโอเคเดี๋ยว คราวนี้เดี๋ยวเราไปดู gameplay ของ deck นี้เลยว่าถ้าเราเอาไปเล่นเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ Go go โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู gameplay ของ adp กันนะครับผม ฝ่ายตรงข้ามเป็น deck พัจิลากอนนะครับผม ในรอบนี้นะครับ deck adp เป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มต้นโดยการติดจี้ให้ซาเชียนนะครับ แล้วก็ใช้ Precious Ball นะครับ ในฝั่งของ adp นะครับ เพื่อเรียก adp gx ขึ้นมานะครับบนมือ แล้วก็เอา adp วางที่ bench ครับ แล้วก็สั่งใช้ ability zacian ดับไร้พ่ายจั่ว3ใบเลยครับผม แล้วก็ถ้ามีจี้เหล็ก อยู่ในนั้นก็สามารถติดที่เขาได้ โอเคครับ เราไปก็ไปฝั่งของพัจิลากอนครับ ติด Energy Speed นะครับ ไปที่พัดวันนะครับ ทำให้จั่ว2ใบได้ ถ้าติดกับโปเกมอนไฟฟ้า แล้วก็ใช้ Crash Hammer ครับผม ทอยเต๋าได้5ครับ ก็คือก้อยก็คือจะไม่ติดนะครับคอแตก แล้วก็ลง ปิกาลอมครับ ที่เบนซ์ครับผม แล้วก็ทำการแมรี่นะครับผม ต้องขออภัยไว้ที่นี่ด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเป็นการเล่นผ่าน วิดีโอนะครับผม ตั้งกล้องกันครับ ก็จะมีความกระตุกแล้วก็ค้างๆกันนิดนึงครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วก็เหมือนจะใช้ท่าแรกของพันวันนะครับ คือส่งกระแสไฟฟ้านะครับ เอา พลังงานไฟฟ้าจากเด็ก2ใบติดที่โปเกมอนเบนซ์ตามชอบนะครับ ก็เขาก็เลือกไปที่ติดที่ปิกาลอมนะครับ แล้วกลับมาที่ฝั่งของ adp บ้างนะครับ ทาง adp ก็ใช้ Cat Hammer เหมือนกันนะครับผม แล้วทอยได้2ครับทำให้ ดิจี้เขาได้1ใบ แล้วก็เลือกที่จะดิจี้ที่ปิกาลอม1ลูกนะครับ แล้วก็ใช้ส่งต่อพลังงานนะครับ เอา Energy ธาตุเหล็กจากเด็คขึ้นมือนะครับ ตอนนี้ซาเชียนพร้อมตีแล้วนะครับเราสังเกตได้ว่า adp นี่ยังไม่ได้ติดจี้เลย สงสัยรอบนี้น่าจะไม่ได้ใช้ gx เขาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนนี้ซาเชียนสามารถตีได้แล้ว ก็น่าจะเล่นซาเชียนไปก่อนนะครับ แล้วก็วางคูชีที่ bench ครับความสามารถของเขาครับก็จะดูมือนะครับทั้งหมดนะครับถ้าในนั้นมีโปเกมอนพื้นฐานอยู่นะครับ ก็จะให้ลง bench ไปเลยแต่นี้จากที่ดูแล้วไม่มีครับผมก็เลยไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ใช้โคแบ็กต่อนะครับผมบนมือมีแค่ใบเดียวก็จะจั่วเพิ่มอีก5ใบเป็น6ใบบนมือนะครับ ดูซิว่าเขาจะทำอะไรต่อ แล้วก็สั่งซาเชียนตีครับ230ครับผม ก็ทำการน็อกไปได้2ไพ่นำไปก่อนครับ ต่อไปเป็นฝั่งของพัจิลากอนนะครับ ทำการติดจี้ไฟฟ้าให้ที่ปิกาลอมครับแล้วก็ติด เครื่องรางยักษ์ให้กับปิกาลอมนะครับทำให้ HP เพิ่มขึ้นอีก30ก็จะเป็น270ครับตอนนี้ HP ของเขา ใช้ ชิโลนะคาทริยาครับทิ้งการ์ด1ใบ แล้วสามารถเอา support จากหลุมขึ้นมือได้ครับ แล้วก็สามารถจั่ว3ใบ จาก deck ครับ ตอนนี้ปิกาลอมเหมือนจะยังตีไม่ได้นะครับเพราะว่าติดจี้ไปแค่2จี้นะครับเขาต้องการ3จี้ในการตีครับ โอเคครับใช้การสื่อสารโปเกมอนนะครับเอาการ์ดบนมือ1ใบคือมิวทู tag team นะครับกลับเข้า deck แล้วเอาโปเกมอนตัวใหม่จาก deck ขึ้นมือครับ เอาอะไรมาครับอ๋อเอาโคโทร็อกใช่ไหม ใช่เป็นโคโทร็อกที่เป็นแมลงธาตุพืชนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วก็มาฝั่งของ adp บ้างนะครับ โอเคครับใช้ควิกบอลครับทิ้ง Energy เหล็กไปครับแล้วก็เอาซาเชียนจาก deck ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ Metal Saucer ครับเอาจี้เหล็กจากหลุมนะครับติด ที่โปเกมอนเหล็กบน bench นะครับก็คือซาเชียนที่เพิ่งออกมาเมื่อกี้ฮะ แล้วก็ใช้แคทเทเมอร์อีกแล้วครับ ออกเป็นเลข6ครับออกอีกแล้วตอนนี้สงสัยปิกาลอมจะไม่ได้ตีแน่ๆตอนนี้โดนถอดจี้ไปอีกหนึ่งครับตอนนี้เหลือแค่จี้เดียวปิกาลอมถ้าจะแย่ตอนนี้ เราก็ทำการใช้การ์ด งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับผมทิ้งการ์ดบนมือแล้วจั่วการ์ด7ใบครับ โอเคครับติดจี้น้ำจากมือไปที่ adp นะครับ แล้วก็จะวาง stadium เกลียวพายุแห่งความโกลาหลครับ แล้วก็ใช้ความสามารถดาบไร้พ่ายซาเชียนตัวหลังครับเพราะว่าตัวหน้าตอนนี้ตีไม่ได้ก็เลยใช้ดาบไร้พ่ายตัว3ฟรีๆไปก่อน รู้สึกว่าจะไม่มีจี้นะครับก็เลยไม่สามารถติดจี้ที่เขาได้ โอเคมาฝั่งพัชจิลากอนครับนะครับ ใช้กุตมาฮาราครับ ทำการทิ้งการ์ด2ใบเพื่อจะนำ stadium อุปกรณ์ โปเกมอนแล้วก็จี้พิเศษครับขึ้นมือ3อย่าง ดูอะไรบ้างเอา Giant Bomb มาแล้วก็ Energy Speed มานะครับ2ใบครับแต่ไม่มี stadium ครับก็ไม่เป็นไรก็เอามาแค่2ใบได้ครับแล้วก็ติด Energy Speed ที่ปิกาลอมครับทำให้จั่วการ์ดได้2ใบ แล้วก็ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนครับเอาโคโทร็อกขึ้นไปแทงก่อนนะครับผม แล้วก็ติด Giant Bomb ให้โคโทร็อกครับ แล้วใช้ความสามารถครับ ถ้าเขาอยู่บนตำแหน่งต่อสู้สามารถจั่วการ์ดให้ครบ4ใบได้ซึ่งเขาตอนนี้มี3ก็ได้จั่วอีกใบหนึ่งนะครับแล้วก็จบ turn ไป โอเคกลับมาฝั่ง adp บ้างครับ ทำการติดจี้เหล็กให้ซาเชียนที่ bench ครับ1ใบจากมือ แล้วทำการใช้บอสครับเรียกปิกาลอมของเขาขึ้นมา แล้วก็ตีเลยครับ230แต่ว่าต้าน20ครับตอนนี้ปิกาลอมเจ็บหนักแล้วครับตอนนี้ แล้วก็มาฝั่งของพัจิลากอนครับตอนนี้เป็น deck พัจิลากอนจริงหรือเปล่าไม่รู้เพราะยังไม่เห็นเขาเลย <laughs> ตอนนี้ต้องคิดหนักแล้วครับว่า ต้องทำการตีแล้วนะฮะตอนนี้ถ้าไม่ตีนี่คือมันจะไม่ได้ตีแล้วนะฮะ <laughs> ทำการติด Energy ให้ปิกาลอมครับผมตอนนี้ปิกาลอมสามารถตีได้แล้วนะครับเพราะจี้ครบ3แล้ว ถึงเหมือนจะต้องหาโปเกมอนบน bench นะครับเพื่อที่จะติดจี้จาก deck ไปที่ bench ได้นะครับไม่งั้น จะไม่มีตัวให้ติดจี้นะฮะ อ๋อมีการเอา Giant Bomb ออกไปครับเพราะว่า Giant Bomb นี่ถ้าหากว่า ติดไปแล้วฝ่ายตรงข้ามแล้วจบ turn ปุ๊บถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็จะโดนดิสออกไปครับก็คือจะไม่ได้อยู่ตลอด อ๋อทำการ คำสั่งบอสให้กระตุก adp ขึ้นมาครับอ๋อ แล้วทำการโจมตี 150 นะครับ แล้วเอาสามารถเอาจี้พื้นฐานนะครับ จาก deck 3ใบติดตามใจชอบครับที่โปเกมอนเรา เหมือนจะ ใน deck มีจี้ไม่พอ 3 ใบนะครับ มีแค่ 2 ใบ เลือกที่จะติด ปิกาลอมครับ ตอนนี้ปิกาลอมมี 5 ลูกแล้วนะฮะ ถือว่าเสี่ยงมากเลยนะครับ ถ้าตัวนี้ไปนี่คือจี้ไปหมดเลยนะ ตอนนี้เป็นฝั่งของ adp นะครับ คือคนว่าจะสามารถขึ้นไป น็อกเอาท์ปิกาลอมเขาได้หรือเปล่า ใช้เดเดเนะครับผม ทิ้งการ์ดบนมือโอ้ยเยอะมากฮะแล้วก็โจใหม่ 6 ใบเลย ไม่รู้ว่าเขาหาอะไรนะ อาจจะหาสวิตช์ก็ได้ เพื่อที่เอาซาเชียนขึ้นไปตี เหมือนเขาจะหาสวิตช์ไม่เจอนะครับ แต่ว่าใช้แคทแฮมเมอร์ไปแล้วครับ ออกหัวอีกแล้วทำไมมีแต่ออกหัวโชคดีขนาดนี้ ก็ทำการดิจิบิกลอม1ใบครับ โอ้โห ฝั่ง adp นี่ แคนแฮมเมอร์ได้รัวๆเลยนะ ติดจี้เหล็กจากมือให้ adp นะฮะ แล้วทำการ GX ครับ โอ้โห ในที่สุดเขาก็ GX เขาได้ <laughs> คราวนี้ ฝั่ง adp ก็จะมี damage เพิ่มขึ้น 30 แล้วก็ take prize เพิ่มอีก 1 ใบนะครับ ต่อไปจะเป็นฝั่งของพันจิลากอนนะครับ ขอเปลี่ยนเป็นฝั่งของปิกาลอมได้ไหมฮะ <laughs> เพราะว่ายังไม่เห็นพันจิลากอนเขาเลยนะ อ๋อทำการมาโอซุยเลนนะครับ ทิ้งการ์ด2ใบแล้วสลับโปเกมอนบน bench ขึ้นมา แล้วก็จะ heal ตัวที่ลงมาครับ 120 จาก 210 ก็จะเหลือ 90 เหมือนเขาจะติด แล้วก็ติด Energy ไฟฟ้าไปที่ปิกาลอมนะฮะ แล้วก็ใช้ความสามารถของโคโทรอสนะครับ จั่วให้ครบ 4 ใบบนมือครับ เพราะอยู่ตำแหน่งต่อสู้ ต้องใช้แคทแฮมเมอร์ครับ ดูซิว่าเขาจะทำให้ออกได้หรือเปล่า 1 ไม่ออกครับผม ฝั่งปิกาลอมนี่ ไม่สามารถติดจี้ดิจี้เขาออกได้สักทีนะฮะ แหมก้อยรัวๆ เขาทำอะไรต่อฮะตอนนี้ แล้วก็ผ่านเลยครับผมตอนนี้ยังไม่มีอะไร ทำได้ครับ เพราะว่าน่าจะการ์ดไม่ค่อยขึ้นนะครับ กลับมาฝั่งที่ adp ครับตอนนี้ค่อนข้างได้เปรียบเลยทีเดียว เพราะว่ามีตัวตี พอมาก ตอนนี้มีการถามว่าเลือดปิกาลอมเหลือเท่าไหร่นะฮะเพื่อเช็ค damage ว่าขาดอีกเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เลือดปิกาลอมเหลือ 180 เท่านั้นนะฮะ ใช้การ์ดสลับการ์ดพลังงานครับเอาจี้เหล็กจาก adp นะฮะไปติดที่ จี้เหล็กจากซาเชียนไปติด adp แล้วก็ retreat 3เลยนะฮะโอ้โหเขาอยากปิดเกมแบบหล่อๆนะครับแล้วก็ใช้บอสบิกลอมขึ้นมาตีครับแล้วก็ take 4ไพ่ไป แล้วก็จบเกมนะครับผมไปที่เรียบร้อยของ deck adp นะครับผม โอเคครับก็จบไปแล้วนะสำหรับ gameplay ของ Deck adp นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ อะไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับช่องนี้นะฮะแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคอนเทนต์นี้นะครับที่แบบ จะเป็นยังไงว่าจะเป็น deck อะไรต่อๆไปนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับที่มารับชมนะครับบ๊ายบาย